มีญาติมาเยี่ยม มาไกลมากมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาเยี่ยมแม่มาลัย
ไปวัดสถานที่นั่นเออไม่ทัน
เอ้ยมาหมดเลย กา
ดีค่ะ
ได้ไหมแม่
ก็ได้ละ
แผงมันเพิ่งโทรมาโทรหาต้นท่ามทุกวันนี่ท่ามทุก เก็บแต่พี่ได้ไม่ไม่ดู
แม่ แม่ว่ามาแล้วอ่ะ นั่นก็ไปเจ๊นั่นก็ไป
เออ เออเออเออ นึกว่านั้นงานทบที่นี่นึกว่าแกมาเมื่อไม่มา ยืนเลยดีใจเลย อ่ะ อ่ะพี่อ้อง ไอ เจ้าอ้น ทักมาทุกคืนแหละซึ่งซึ่งเมื่อคืนมันทักบอกว่าข้อเบอร์แม่ดีมันเพิ่งตอบมันมาดู แฟนก็เพิ่งตอบมันมาเดียว
บ้าพอกันแหละ
ซึ่งทีนี้ ไอ้อ้อนว่า เข้ามาที่บ้านนอนเป็นร่มเลยว่านั่งบนมาเดียว
น้องคอยจะมด
คอยไม่คอย
เนี่ยนางดีใจสุดๆนะมีญาติมาหา
คอย
โอ้คำพ้วนเต็มหมดเลยเดี๋ยวเออในนี้คำคำพ้วนทั้งวันเลย
แกได้ออกกำลังดีเลยแหละ พักพักไม่ให้เขาออกกำลัง
นะเร็วเร็วเอาแม่เอาไหน ใครนี่หนัง
พี่แดง
เนยเย้ย นั่งใคร ไม่ใช่ ต้นเล่เลยที่
พี่ตุ๊กก็คนคนเดียวกันนะ
เดี๋ยวจ่ายเปล่าหรอ
เออ
เดี๋ยวคนนี้อ่ะคนนี้อ่ะ เออ
คนนี้
คนนี้อ่ะ
คนนี้ใคร
ง่าไม่จ่ายเลยฮะจำ
ใครอ่ะเนี่ย
เฮ้ยเลย มาเดียวแต่จำได้ล้านเอดู
ต้องแทงต้องอ้อมเออแล้วซึ่งไอ้พี่แค่ไอ้พี่อ้อมนี่แฟนคืออะไรอ่ะ ไล่ไปนั่นอะไรอ่ะแกเอาข้อมาพอพาเอาข้อมาให้กินเลย
ได้ได้
ร้านเลยร้านแอ
มาแต่พอแกนึกต้องแกไปยาวดูแกนึกหลายยาวเลย
ทอไม้ ท้อแท้ ท้อแท้ท้อไม้เลยเลยถอดดองนั่นน่ะร้อยเลย บ่อสิบโลค่ะ
<laughs> เอาเดินไปยื่นนะไม่หนังกันเด้อมาหนัง
โอ้โอ้ยที่ไปเล่นน้ำเด็กไม่
อ๋อ
ไอเดียไปในบ้านต่อเลย
ไม่รู้ที่พาไปไหนแล้วก็ไปนั่นแหละ
จึงมาแต่ข้างในกันเนาะ
ฮะ
มาแต่ข้างในกันเนาะ
ดูเลยมาแต่ ตั้งรักมาตั้งแต่กูไหว้
หก แม่ลำไยเดี๋ยวมันนอนนี่ก่อนเอาเลยเอาเลยเอาเลย
บายดีนะ
ไปจะปริ้งก็แต่งตัว
ผมไปวันนั้นผมไปตามร่องรบรบ
นั่นใครแล้ว
ซึ่งต้องกลับ
ไม่รู้ค่ะ
ผมเข้าไปในนู่ท่ามไม่รู้จัก
เออคนนั่นแหละ
ฮะ
ไม่ได้อยู่บ้านเราอยู่บ้านใหม่ข้างใน
เออรู้เรื่องมาอยู่ข้างในนึงเทพกลับ เขาว่าเต้นอยู่ที่ห้องน้ำข้างหนอนั่นไง
ไม่ได้อยู่แล้ว
เออ
ไปอยู่แล้ว
โอ้ผมตามงงหมดไม่รู้ที่ท่ามใคร ไปก็ ไม่มีใครจำได้ข้าไปในวัดไม่รู้จักใครเลย
ยาล้วน
เออเจมส์เนี่ยนะวิ่งก็บอกเจอตั้งแต่
นั่นน่ะ เดี๋ยวได้โอกาสไปอันนี้เดี๋ยวนี่จะไปตั้งใจเที่ยวแหละไปเที่ยวแหละ <laughs> ไปตะเวนไปนู้นแหละ นี่ก็มาเรื่อยๆนะ
มาเรื่อยๆมันหามาไวไหม
มาเรื่อยๆพี่ใหญ่น่ะมาเรื่อยๆก็บ่แต่ว่านะไอ้บ่แต่ว่ามันก็มาเรื่อยๆของมันเนี่ย
เออมาเรื่อย
เคยแล้วเคยแล้วนะ
ๆเฮ้ยเดี๋ยวดูในบ้านนะ
หลานเคยเล่นเคยมารู้ไหม
อืม
คน
เนี่ยฉันไม่บอก
วันวันคนนั่นแหละ
เออคนนั่นแหละ
อย่าว่าไอ้ลุงมาดีๆกูมองกันนานเดียว
ไม่ได้แล้ว
เก่งเก่งคิดว่ามีขึ้นบ้านเอ๊ะโดนทำไมต้องเดินผ่านนึกว่ามันว่าโง่ยอะ
ตอนอยู่แถวห้าไร่ขวางแล้วอันเลย ให้เราใครขึ้นบ้าน
อยู่
น้องก้นตัววันนี้ก็ได้ขวางก็หัวรับ
จะแถวห้าไร่ขวางเหรอ
อ่า
ไว้น่ะ
อืม เดินทางวันนั้นเป็นลมอยู่เดินไม่หยุดจริง
ประตูประตู
ประตู
ประตูรั้วล็อกใส่
นี่ใส่
อืม
ว่าไก่ตี
นั่นหลัก หลักนี่เดียวเปล่า ประตูรั้ว
มันแหละ
ต้องได้วันนี้เดียว
ตาย ได้ได้ไปรับตายาย
ได้ไปรับตายายแล้ว
โลพันรองข้าวน้ำไม่กินหัวมันกินตายเดี๋ยวก่อนกู้กันไม่กินข้าว
เออ
ไอ้ตรงนี้ยังไม่ได้เดียวก็ทำบันไดทางข้ามลงเรือมาไอ้ตรงนี้ทำเป็น
ก็จันเป็นก็แก๊กก็แก๊กกันก็ได้ นั่นตรงเดี๋ยวมันเดิน
เออ
เขากันเนี่ยเขากันเนี่ยเด็กนี่หลงคลองเนี่ยกันร้องกันแล้ว
อย่าหาซ่า
ไม่มีทางแล้ว
พอเราอยู่
ไม่มีทางที่ไปได้
เออ
พอมากูขึ้น
เวีย เออนั่นแหละวันนั่นแหละ
ตัวดัง
นั่นแหละ อัน
จบจบ
ถ้าหมายพายลอยเรืออยู่นะแสดงว่าคนลงไปแล้ว
รู้ หนังจองอีกเดียว
เออ
กลางเจ้าเนี่ยอยู่กลางนี้อินมอง เข้าไปข้างนู้นแป๊บเดียวลงเดินไปนู่นเลย
เออ ถ้าลงเรือก็ทำหมายพายลอยน้ำแล้วก็ใช้ได้แล้ว
เนี่ยก็จะดูกำเข้าไปดูนี่ <laughs> มีรถตั้งไว้ตลอด
ไปรุ่นเดี๋ยวแล้ว
โอ้โห อ่านั่นระยะพายนะ
มันมดไหมเหรอ ไปมาเกินมันมดจังมึง
ร้อนนะตัวเองลงแต่เรือ
เดี๋ยวนี้ที่กลับต่อเรือกันนะพี่อ้อง
ฮะ
ที่กลับต่อเรือกันนะ
ต่อเช้าเนาะ
ฮะกลับต่อเช้า มาหลายวันนั้นไหม
หลายวัน
อืม
เดี๋ยวพี่แดงทำงาน
นั่งใส่เตรียมลงเลย
นี่วันนี้ก็ไปขอลาเพิ่มอีกวัน
พี่พี่ใหญ่ ข้าไปหนูทุก เวียนหนังเล่นเนี่ยแก
ไม่เล่นโทรศัพท์ไม่เล่น
ข้ามา ไม่ข้าไปดู
เออ
เพื่อนโทรยังไม่ได้รับ
ว่ายายเห็นว่าเออเดี๋ยวแกแลกแกก็บอกเองเนี่ยเดี๋ยวแกบอก
เออ
อยู่ทำไอ้ปุ๊ก ตามปุ๊กพี่เอาแม่ทำซึ่งทำซึ่งจะตีเอ
เออ
บางคนที่ว่าไม่นึกถึงก็คือไม่นึกถึงเลย
โอ้ทำเหมือนรีสอร์ทเลยนะ
เออเขานึกถึงเป็นที่ที่
เออนึกเป็นที่
ทำเหมือนรีสอร์ทเลยอะ
แต่ว่านั่งๆพอลูกออกมาพี่ออกมา
นึกนึกมาเที่ยวรีสอร์ทเลย
องล้านเอเปล่าวะอืมกลายเป็นนู่นแล้ว
เออ พอนึกได้ได้แกก็
พอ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 นึกได้แกจะปฏิปต่อไว้
อืม
พอนี้เออไอ้ปุ๊กมันอยู่ไหนอยู่วะ
ไม่ได้หรอกแม่อ้อนน้องอ้อ
ตามปุ๊กไหน ปุ๊กแดงกันที่อยู่หัวหินนั่น ไปถึงยาจิบนู่น
อืม
ไปนู่นเลยทีนี้พอไปถึงยาจิบมันไอ้น้องเยือนน้องกำไปไป
เออ
แกนึกไปไปไปเรื่อยเลยแต่ถ้ามันถ้ามันนี่แกนึกไหมแกนึกไม่ออก
เออ
แกนึกไม่ออก
น้องเล็ก
เออ
ดัง บอกว่าทำงานในห้างข้างเลยดัง
ไอ้ผมที่โทรหลายวันนะพี่อง
เก๋รถตาส่งเบอร์ส่งมา
เดี๋ยวนี้เบอร์โทรเราไม่ก็ได้ล็อกไว้ลืมก็อยู่ในนี้แต่ผมคิดไปในแกผมไม่สนใจเพราะไอ้ออนมันทักมา
เออ
แล้วเราก็
วัน จำใจเวลาไหน <laughs> มันไม่ได้นอนหรือ
มันบ้ากันมันแหละ
บางที ไม่แบบผมทำนี่บางทีผมพูดผมจะได้สนใจทำความเปิดแล้วโอ้โหจะเอาลงหมดเต้ว
ที่นั่นของห้องก็คือให้
นี่ทำผมก็เอาลงคลิปแล้วก็เลวไป
ชื่อมันห้องไอ้
ไป
นามห้อง มีแล้ว
ใครลุกเลย
มาก็ผ้า
ไม่ลงมาเลย ลงแต่ที่ก้น
นู่นเด็กยังอยู่บนรถอยู่นะ
อยู่บนรถอีกสามคน
มันเด็กเดี๋ยวนี้มันเมื่อยเมื่อยเอาไม่ก็
เออ
น่าเอาได้กันเด็กได้เดี๋ยวนี้นะพี่องนะ
เดิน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 
อ่าหวัดดีหวัดดีหวัดดี หวัดดีหวัดดี
ไป
จับแล้ว
นี่เหรอก็พี่ใหญ่
เออร้านแอร์มันไปเที่ยวแล้ว
นี่ของพี่ใหญ่นี่
แต่ตาจะอยู่ไป
ร้าน
โอ้
ด้วย
นี่อีกคนอ่ะใคร
ร้านแอร์เขาไปเที่ยวเขาพลาดแล้ว
นี่มีกี่คนอ่ะ
ไปนครสวรรค์
นี่โลเคย
นี่เอก อ๋อนึกว่าเอกวะ
อ้วนรื้อแล้วมันไม่อยู่แล้วมัน
นึกว่าเอก
เดี๋ยวตอนเดี๋ยว
ตายแล้ว
จำไม่ได้สักคนหนึ่งมึงแถวหน้าเออจำได้
จะคอยก่อน หลานแน่วะ
อันนี้แฟนของมึงไงไหม
แอร์มันไม่ได้มามันไปเที่ยวนครสวรรค์แล้ว
อ๋อ ไม่เคยเห็นกันเลยทักกันเว้ยเจอที่ไหนไม่จำได้เหมือน
เออ
ไปก่อนก่อน
ได้ยินเจอเห็นไหม
ครับอ๋อ
ไปนะ มั่วแล้วเนี่ย
ไปเลยสวัสดีค่ะ
เออ
ต้น
น้องสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องไปส่งไม่ต้องไปส่ง
ครับครับ
เออเออเออไปจ้ะ
ไม่ต้องไปส่งเขาจะไปเที่ยวกัน
หน้าต้องไหมแม่
เออไม่ต้องไปจ้อง
กลับแล้วครับ
ครับครับครับสวัสดี
ปีนี้ได้เยอะเลยปีนี้ปีหน้าต้องไม่ต้องไปรับได้ประมาณ
นู่นนุ่มที่เรามาให้เอ๊ะกันมีมียามูมี
เออจำได้ไหม
มีลองกอง
พี่แดงเดี๋ยวข้าไปห้านะพี่แดง
เลือก เลือกไปแล้ว
พี่แดง
อันนี้อ่อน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 คนเล็กอ่อน
เดี๋ยวไปห้าไหนไม่กี่วัน
อ่อน
ลูกคนเล็ก
อ๋อ
เล็กดำๆนะ
เอาเหล็กไม่ดำดำเหรอ
เอ๊ะมัน ร้านใหญ่เยอะเนี่ย ไม่ต้องมาส่ง
เออ
ไม่ต้องมาส่งแต่เดินจูงมือกันมา
จุงแม่ยาย
อันนี้แรงโรนนั่นน่ะเขาขึ้นรถอย่างนั้นได้ไหม
มานะไม่ต้องมา
เออ
น่ายืนมอง
เดี๋ยวเดี๋ยวมานอนนี่นะเดี๋ยวพี่ใหญ่มานอนนี่พี่ใหญ่ยังไม่กลับ
อืม
เดี๋ยวพ่อน้องจับกันเรา
เออเดี๋ยวพี่ใหญ่มาเดี๋ยวพี่ใหญ่มา
เด็กไปเที่ยว
ก็พาเด็กๆไปเที่ยวกันก่อน เงียบเลยนะแม่นะ <laughs> เด็กก็เข้ามา ยังยังช่วยยังอ่ะ ฮะหรือว่าเออปั๊บไปไหม นับน้ำอู้น้ำไม่มา มีญาติมาเยี่ยม มาจากจังหวัดประจวบอำเภอหัวหินมาไกลมาก นางรู้สึกสบายใจเวลาญาติมาเยี่ยม
ก็จบคลิป คุณแม่มาลัยไว้เพียงแค่นี้นะครับแม่เขาดีใจมากมีญาติมาไกลจากจังหวัดประจวบอำเภอหัวหินแกร่าเริงดีมากถ้ามีคนมาเยี่ยม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางปุรินทำคลิปต่อๆไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปุรินหน่อยนะครับ ลาก่อนสวัสดีบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อต่อไปนะครับ